Evidently loves the contest. That appeared to be an inevitable outcome. Too much traffic. Right wing. Played back in. Gakpo!
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมอีกแล้วนะครับ Kaling วันนี้อยู่รายการรีวิวเพชรหรือตมอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนักเตะที่ชื่อว่าลูก้าเฮนนาเดสกองหลังของปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับหรือกองหลังของทีมชาติฝรั่งเศสนะครับร่างนี้สูง 184 เซนติเมตรอายุ 27 ถนัดเท้าซ้ายนะครับ มาในตำแหน่ง แบ็กซ้ายนะทุกคนแต่ผมเอามาจับเล่น CB นะมาในสไตล์ Defensive Fullback นะครับผมแต่ผมเอามาเล่น CB นะมันก็จะกลายเป็น Off Style นะครับทุกคน เพราะว่าผมอยากจะรู้ว่าเกมรับเขาจะดีขนาดไหนนะข้ามมาที่พวกส่งบอลสั้นเลยนะทุกคนบอลสั้นนี้ส่งประมาณ 80 นะครับบอลยาว 83 นะสำหรับกองหลังตัวนี้เจ้าตุกอ75 นะ คือ ball control ball dribbling ผมไม่ค่อยอยากพูดเท่าไหร่ heading 84 นะครับค่าพลังเกมรับนี่ถือว่าโอเคนะครับ 86 90 91 92 นะครับโอ้โหคือแบบว่าค่าพลังเกมรับนี่ถือว่าใช้ได้นะถ้าสมมติไปจับเล่นแบ็กก็ยังถือว่าโอเคนะ speed 87 นะครับ speed ต้น 86 นะครับ kicking power 87 นะครับ jump 89 เลยนะความแข็งแกร่ง 82 นะครับผม stamina 86 นะส่วนตัวผมว่าโอเคเลยนะครับสำหรับค่าพลังนะครับเท้าที่ไม่ถนัดนะครับ low นะ2เท้านะการใช้2เท้า low ก็ถือว่าแย่อยู่เหมือนใช้ได้เท้าข้างเดียวนะสำหรับการแบบเมื่อเราจะจ่ายบอลหรือครองบอลนะ skill มี heading ด้วยนะครับผม man marking นะครับ blocking ก็มีนะครับผม fighting spirit ก็มีนะสำหรับลูก้าเฮนเดสล่างนี้นะเดี๋ยวไปดูครับว่าไฮไลท์ลูก้าเฮนเดสจะโหดขนาดไหนไป ชมกันเลยครับผม เริ่มการรีวิวครับลูก้าเฮนเดสล่างนี้ผมบอกเลยว่าดักบอลดีมากสำหรับกองหลังตัวนี้นะแต่ผมจับมายืน CB นะครับบอกไว้ก่อนนะก็คือการดักบอลของเขาคือดีมากดูทุกคนดูคือเกี่ยวติดหมดอะก้าวขาเกี่ยวติดก้าวขาเกี่ยวติดหมดนะอาจจะมีจังหวะหวือนิดหน่อยนะถ้าสมมติว่ามีโอกาสประมาณ50ครั้งอาจจะมีหวือประมาณ2ครั้ง3ครั้งเองนะที่ผมเล่นมานี่ดูการยืนตำแหน่งดักบอลนี่ดีมากนะขนาดมาในแบบว่าผมเอามายืนแล้วมันเป็น off style นะทุกคน แต่ใครถ้าแบบอยากได้แบ็กซ้ายแบบว่าแบ็กซ้ายที่แบบว่าเกมรับจ๋าๆแนะนำเลยตัวนี้นะ คือดีจัดลูกกลางอากาศเก็บได้หมดนะครับลูกกับพื้นโอเคเลยดักบอลชนกองหน้าได้หมดนะตัวนี้เลย ผมเพิ่งเคยเล่นเขาล่างแรกนะส่วนใหญ่ผมไปเล่นเนาะไปเล่นพี่เขาหรือน้องเขาอ่ะที่ชื่อเตโอเฮอร์นันเดสอะทุกคนอันนั้นก็โหดเหมือนกันนะสำหรับเกมรับนะใครที่หาแบบ กองหลังเกมรับดีๆเนี่ยตัวนี้เลยครับดูการเข้าปะทะการดักบอลนี่คือโคตรดี เนี่ยรอเคลียร์รออะไรได้หมดนะครับซ้อนเพื่อนดีมากนะครับสำหรับ ตัวนี้นะหรือว่าจะเป็นตัวเข้าปะทะหรือว่าเป็นตัวแบบว่าเข้าไปแย่งบอลดูดิการปั๊มบอลการปั๊มอะไรนี่โอเคเลยครับไม่ได้แย่ส่งบอลสั้นนี่ถือว่าเยี่ยมเลยนะทุกคนไม่ได้แบบว่าแย่เลยนะบางจังหวะอาจจะเป็นเพราะผมโลกเองในการจ่ายนะแต่บางจังหวะนี่คือดีจัดเลยคือจ่ายบอลดีจ่ายบอลได้เลยครับสำหรับกองหลังตัวนี้นะ อันนี้ไม่ได้อวยนะทุกคนผมอัดคลิปประมาณ 3-4 คลิปคือได้ไฮไลท์กองหลังตัวนี้แล้วอ่ะปกติก็ ไฮไลท์กองหลังผมแทบไม่ได้เลยนะทุกคนแบบว่ามันเล่นยากอะบางทีมันเหวออะเพราะว่าเพิ่งอัพเข้ามาใหม่แต่ผมรู้สึกว่าเขาเล่นได้ดีมากเนี่ยการวางบอลข้ามไปซ้ายไปขวานี่คือเขาทำได้หมดเลยนะครับผมเนี่ยเพื่อนฝากแล้วก็วางหรือว่าจ่ายง่ายๆดูคือบางตัวกองหลังอาจจะจ่ายไม่ค่อยดีนะ แต่ว่าข้อเสียเขาอีกข้อหนึ่งก็คือใช้เท้าได้แค่ข้างเดียวนะทุกคนต้องพยายาม รู้นะครับว่าเขาถนัดเท้าไหนแล้วเราก็ต้องใช้มุมนั้นในการที่จะให้เขาจ่ายนะครับไม่งั้นมันจะทำให้เขาเสียบอลได้ง่ายนะสำหรับการจ่ายนะครับผม เนี่ยทุกคนดักบอลต่อบอลกับเพื่อนนี่ได้เลยนะดูการดักรอดักเนี่ยรอซ้อนจิ้มมาเนี่ยโอ้โหเปลี่ยนจากรับเป็นรุกได้เลยสำหรับ ลูก้าเฮนเรเดสร่างนี้นะดีจัดเลยทุกคนไม่รู้ว่าผมออกเสียงถูกหรือเปล่านะหรือว่าชื่อเขาถูกหรือเปล่านะต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะทุกคนแต่ผมก็พยายามที่จะแบบว่าหาข้อมูลให้เต็มที่ที่สุดแล้วแต่การรีวิวผมบอกเลยว่าเต็มที่ผมบอกเลยว่าเกมรับเขาดีจัดตัวนี้นะสามารถเอาไปเล่นแรงได้ดูขนาดเพื่อนจ่ายผิดจ่ายพลาดนะนี่ดู โห AI วิ่งเข้ามาชาร์จเลยอ่ะจนได้บอลคืนอ่ะ ดีขนาดไหนอ่ะสำหรับกองหลังตัวนี้ เนี่ยดักบอลดูโอ้โห แย่งบอลออกจากเท้าเขายากนะ เนี่ยมีเข้าจังหวะนี้เขาจะสวนมาปั๊บเห็นปั๊บดักเลย มันต้องอยู่ที่คนคุมกองหลังด้วยนะทุกคนอย่าพยายามเข้าพวดนะครับสำหรับกองหลังนะบางจังหวะก็อาจจะมีเข้าพวดบ้างนะที่ผมแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะเผลอตัวแบบโดนนำบ้างก็แบบเผลอตุงเผลอตัวเข้าแบบเข้าวืดอะไรเงี้ยมันอาจจะมีบ้างนะแต่แบบว่าไม่ได้เข้าวืดประจำนะ เนี่ยบางจังหวะเนี่ยเห็นป้าผมเข้าพลาดนะคือผมแตะไล่กองหลัง2ตัวไงก็ทำแค่เกือบเสียประตูเลยนะประตูนี้แต่แบบวิ่งมาประคองได้ดีนะความเร็วเขาอาจจะไม่ได้จ๋ามากนะแต่สำหรับผมว่าไปยืน CB ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้มีความเร็วอะไรมากนะครับส่วนใหญ่80ขึ้นนี่ถือว่าโอเคแล้วนะอันนี้เขาก็มีความเร็วพอตัวแล้วกันสำหรับผมนะ วิ่งทันกองหน้าแบบพวก
It is 3-0.
แบบไม่ได้เร็วมากพอได้ทุกคนไม่ได้แบบแย่ขนาดที่จะวิ่งตามใครไม่ทันนะครับผม นี่ แต่เดี๋ยวจะไปวิ่งตามใครเลยครับสำหรับคนที่ไม่มีใจฮะอันนี้มันไม่เกี่ยวนะครับสำหรับการรีวิว <laughs> อันนี้อาจจะเป็นมุกนะครับทุกคน นี่ครับดีครับแนะนำแค่คำว่าดีมากครับทุกคนตัวนี้นะผมว่าโอเคเลยสำหรับใครที่ต้องการ กองหลังเกมรับดีๆหรือว่าแบบตัวดักบอลดีๆอะไรอย่างนี้แนะนำเลยครับผม ตัวนี้ Kaling การันตี้เลยเนี่ยจ่ายบอลอาจจะมีพลาดบ้างนะ นี่ก็มีปั๊มพลาดนิดหน่อยแต่ว่าก็พอได้อยู่ เนี่ยตัวสุดท้ายได้จ่ายบอลจ่ายอะไรดีหมด
A minute. Whatever happens,
เนี่ยเข้าปะทะ โป้งได้บอล
that's the kind of was
เป่าเป่าเลยจานต้องเป่าอ่ะ
play this quicker in transitions like
ปึ๊บดักถือว่าโอเคเลยไม่ได้แย่เลยสำหรับกองหลังตัวนี้ ดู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 นี่มาเขาจ่ายมาโดนดักครับผม AID นะตัวเนี้ยไม่ได้แย่วางบอลดีด้วย แต่ไม่ถึงเพื่อนฮะอาจจะมีการผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะทุกคนเว็บเนี่ยดักได้ดู AID นะการวางบอลดีนะ ไม่ได้แย่นะ
An early goal would help swing things back in their
เนี่ยดูคาโตน่าเนี่ยกองหน้าแบบเนี้ยถ้าเจอกองหน้าแบบตัวไม่ได้เร็วมากนี่คือ ลูก้าเฮอร์นันเดสตัวนี้คือเก็บกินนะทุกคนคือเก็บเรียบอะเก็บใส่กระเป๋าอะ แต่ถ้าเจอแบบพวกเป้พวกอะไรนี่ก็ต้องคิดหนักหน่อยนะสายความเร็วนะเราก็ต้องแบบว่าใช้แบบ ประสบการณ์ที่เราเล่นดีกว่า ในการแบบว่ายืนบังยืนคุมทางอะไรเงี้ยดักเขาทีละหนึ่งทีละสองตัวนะ อย่าให้เขาได้วิ่งกระชากไปได้นะกองหน้าที่มีความเร็วนะ เนี่ยการวางบอลไม่ได้แย่เลยครับผมเนี่ยมีบล็อกด้วย ก็ประมาณนี้เลยครับสำหรับลูก้าเฮอร์นันเดสนะทุกคนใครเปิดได้ลองคอมเมนต์มาดูนะครับว่าเล่นเข้ามือเหมือนผมหรือเปล่านะผมรู้สึกว่าผมเล่นเข้ามือจัดตรงนี้แต่เสียดายไม่ได้เปิดได้ใน ID ที่แบบว่า ID สายฟรี ID ที่แบบว่าเอาไปลงแรงลงอะไรนะอันนี้เป็น ID แบบไว้เปิดรีวิวนะครับผม ก็มาดูกันว่า มันจะดีขนาดไหนไปตัดเกรดกันครับผมว่าลูก้าเฮอร์นันเดสล่างนี้ผมจะตัดเกรดให้เขาเท่าไหร่ ไป ชม กันได้เลยครับผม
Moved on forwards.
เป็นยังไงบ้างครับกับลูก้าเฮนเนเดสล่างนี้ทุกคนผมบอกเลยว่าเกมรับโคตรดีขนาดผมเอามาจับไปเล่น CB นะก็คือรับดีมาก คือถ้าใครอยากได้แบ็กซ้ายที่แบบว่าเกมรับดีๆผมแนะนำตัวนี้นะครับเรตติ้งผมแบบไม่ใช่ผมขอตัดเรตติ้งให้ที่ 8.5 เต็ม 10 นะครับทุกคนคือโอเคเลยครับแต่เขาอาจจะไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะแต่ดักบอลดีทางบอลดีนะสำหรับตัวนี้นะเพชรหรือตมผมให้เพชรนะครับใครต้องการแบ็กซ้ายที่แบบว่าสายเกมรับจะจ๋าดีๆดักบอลดีๆผมแนะนำเลยครับลูก้าเฮนเดสล่างนี้แน่นอนครับผม ก็ประมาณนี้นะสำหรับการ ตัดเกรดหรือว่าการรีวิวลูก้าเฮนเดสล่างนี้นะผมบอกเลยว่าดักบอลดีมากนะใครที่แบบ เปิดได้ลองเอามาใช้ดูนะครับโคตรดีนะครับหรือว่าเอาไปยืนหลัง3ก็ได้นะสำหรับใครที่แบบว่าใช้แผนหลัง3นะหลัง4ไม่ว่าจะยืน CB หรือว่ายืน แบ็กซ้ายนี่โอเคเลยนะสำหรับลูก้าเฮนเดสล่างนี้นะทุกคนลองเอาไปใช้ดูนะครับผมโอเคมากเลยครับผมก็ประมาณนี้นะครับทุกคนตอนนี้ผู้ติดตามผมจะถึง 2,000 subscribe แล้วทุกคนช่วยกดติดตามหน่อยครับ เหลืออีกประมาณ 80-90 คนก็ถึง 2,000 subscribe แล้วช่วยกดติดตามหน่อยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับคำพูดคำจาใดไม่เหมาะสมก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมย้ำนะครับว่านี่เป็นการ รีวิวแบบความคิดเห็นส่วนตัวนะครับว่าลูก้านันเดสเก่งขนาดไหนนะครับผมย้ำเสมอนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม